ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ชุดปฏิบัติการประจำตำบลจำปาหล่อนะคะนำโดยท่านกำนันธนวัฒน์บำเทิงนะคะ หัวหน้าชุดก็อยากมาสัมภาษณ์ทางรพสตจำปาหล่อนะคะ ว่าทางรพสตจำปาหล่อเนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยมีมาตรการอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเวลาคนไข้มารักษาที่รพสตค่ะ
สำหรับรพสตจำปาหล่อของเรานะคะ ก่อนที่คนไข้จะเข้ามารับบริการใน ตัวรพสตนี้ก็คือต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ สแกนแอปไทยชนะของเราที่เป็นของรพสตเราเองนะคะ จุดแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นจุดวัดอุณหภูมิ ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ ก่อนที่จะขั้นตอนที่2ก็จะเป็นกดแอลกอฮอล์ล้างมือ ถัดไปก็จะมีการวัดความดัน ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดคัดกรองเกี่ยวกับ ผู้ป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหรือผู้รับบริการต่างๆ เราก็จะให้นั่งตรงจุดนี้ ส่วนเจ้าหน้าที่รพสตนะคะ เราก็จะจ่ายยาด้านในเพื่อเว้นระยะ แล้วก็มีฉากกั้นเพื่อป้องกันพวกละอองน้ำลายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เว้นระยะให้ เพื่อไม่ให้สัมผัสต่อกันกับเจ้าหน้าที่โดยตรงค่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นมุมที่ให้ คนไข้ผู้รับบริการนั่งรอนะคะ โดยมีการเว้นระยะห่าง ตามจุดต่างๆ ตรงด้านนี้ค่ะ ทางรพสตเราก็มีมาตรการตามที่เขากำหนดไว้เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิดของเรานั่นเอง ค่ะ
ตอนนี้ ได้ข่าวว่าทางรพสตนะคะ คือจะมีคนไข้เรื้อรังนะคะ ที่เข้ามารับการรักษาเป็นประจำทุกเดือนเนี่ยนะคะ ตอนนี้ทางรพสตเนี่ยมีมาตรการยังไงเกี่ยวกับผู้ป่วยเรื้อรังเหล่านี้อะค่ะ
มาตรการของการรับยาของกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะ เราก็จะจัดให้อสม.ที่มีคนไข้ในเขตรับผิดชอบของตัวเองเข้ามารับยาแทนคนไข้โรคเรื้อรังที่ ส่วนมากคนไข้โรคเรื้อรังของเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุซะส่วนมาก กลุ่มนี้เนาะมันก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวัง แล้วก็เขาอาจจะเสี่ยงต่อการรับเชื้อได้ง่าย ก็คือกลุ่มนี้จะไม่ให้มารับยาเองโดยตรง โดยที่จะมีเภสัชกรจากโรงพยาบาลอ่างทองนะคะ มาเป็นผู้จ่ายยาให้ละค่ะ แล้วก็ นัดมาเป็นช่วงระยะเวลาเพื่อลดความแออัด ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือในตำบลจำปาหล่อของเราเนี่ยก็มีผู้ป่วยที่เป็นโควิดนะคะ แล้วก็มีกลุ่มเสี่ยงเนี่ยทางรพสตเนี่ยมีมาตรการดูแลอย่างไรบ้างคะ
สำหรับผู้ป่วยอย่างเช่นตัวผู้ป่วยเนี่ยค่ะเขา คือไม่ต้องเป็นผู้ป่วยหรือว่าเอาง่ายๆเลยค่ะ ประชาชนทุกคนหรือผู้ป่วยเองผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหรือผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำการใช้ชีวิตก็คือเขาเรียกว่า new normal เนาะใช้ เว้นระยะ ไม่ไปในชุมชนที่แออัดใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ นะคะ อันนี้ก็จะช่วยป้องกันใน เขาเรียกว่าอะไรอะสุข ในชีวิตประจำวันของเขาได้แล้ว อย่างเช่นผู้ป่วยในตำบลของเราเนี้ยเขารู้แล้วว่าเขาป่วยเขาก็จะมีมาตรการในการป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้เชื้อจากเขาไปสู่คนอื่นได้อย่างไรแล้วก็มีการ อย่างผู้ป่วยอย่างนี้เขาก็จะมีการแนะนำคนในครอบครัวคนในชุมชนหรือละแวกบ้านใกล้เคียงว่า อย่าแบบอย่ารังเกียจอย่าอะไรเงี้ยก็คือเราก็ใช้ชีวิตแบบใส่หน้ากากคุยกันเว้นระยะคุยกันแล้วใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือหลังจากคุยเสร็จหรือว่า กินของที่แบบใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านกำนันมีอะไรที่จะถามคุณหมอไหมคะในวันนี้เราได้มาตรวจเยี่ยม ทางโรงพยาบาลรพ.สต.แล้วนะคะ
ครับก็ผมชุดบริการปฏิบัติการตำบลของตำบลจำมะลอก็อยากถามคุณหมอว่าอย่างกรณี ผู้ป่วยแล้วมีครอบครัวอยู่ด้วย อยากถามว่าตอนนี้เขาเริ่มระแวงกันเองเรามีมาตรการยังไงเกี่ยวกับโรงพยาบาลให้คำแนะนำเขาบ้างว่าอยู่ร่วมกันได้อะไรประมาณนี้ได้ไหมต้องทำปฏิบัติอย่างไร
ค่ะอย่างผู้ป่วยนี่เขาเรียกว่าพอกลับมาจากโรงพยาบาลหรือรับการรักษาเสร็จนะคะก็เขาจะเรียกว่าเป็น home quarantine คือการดูแลการอยู่ที่บ้านตัวเองนะคะก็คือ เราก็ต้องแยกตัวจากคนในบ้านไม่ใช่ว่าแยกคือแบบเราสามารถพูดคุยกันได้ก็คือการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ไม่ใช้สิ่งของร่วมกันไม่กินข้าวร่วมกันไม่ใช้ผ้าหรือแก้วน้ำร่วมกันคือเราก็ต้องแยกจากกัน แยกของออกจากกันแต่คือก็ยังเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมแต่อย่างที่บอกคือเรายึดหลักคำว่าคือ new normal อย่างเงี้ยคือไปตลอดระยะยาวเลยเว้นระยะสวมหน้ากากแล้วก็ล้างมือ เพื่อเราจะได้ support จิตใจของผู้ป่วยด้วยเนาะ ค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณหมอมุกนะคะแห่งโรงพยาบาลรพ.สต.ประจำตำบลจำปาหล่อนะคะที่ให้ความกระจ่างกับเรานะคะว่าทางรพ.สต.เนี่ยได้มีมาตรการดูแลประชาชนในช่วงนี้อย่างไรบ้างนะคะ เราต้องรอดไปด้วยกันนะคะเรา ต้องตระหนักนะคะแล้วก็ไม่ตระหนกนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างสวมแมส 100% นะคะอ่างทองต้องรอดเราจะรอดไปด้วยกันค่ะ